หน้าฝนที่แล้วพาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาที่บ้านป้าส้มเนาะ รอบนี้มาหน้าแล้งค่ะ จะได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่ง หน้าแล้งเป็นอย่างไร มองไปทางไหนก็ไม่เขียวไม่งามตาเลยเนาะ สีน้ำตาล <laughs> สีโกรนโกรนใบไม้โกรนค่ะ เพราะว่าใบไม้เขาก็ต้องเอาตัวรอดเขาก็ผลัดใบ เพื่อที่จะรักษาความชื้นในต้นไม้ พยายามทิ้งใบจะได้ไม่คายน้ำเยอะ ป้าส้มจะพามาสำรวจว่าคราวที่แล้วปลูกต้นไม้ไว้ อุ้ยรอดค่ะรอด มาดูกัน คราวที่แล้วมาปลูกไว้นี่ไง มะเดื่อฝรั่งค่ะ ฝีมือป้าส้มปลูกกับน้องสะใภ้ นี่ แล้วก็มีตะไคร้ตรงนี้ไม่งามเท่าไหร่เสียบไว้ นี่ผักก็รอดลุงขวัญ ผักชีใบเลื่อยให้เขารอดเขาจะได้ขยายอยู่ตรงนี้เนาะ มีดอกแล้วอีกหน่อยเขาก็ร่วงหล่นอยู่แถวนี้ก็จะได้กิน มีอะไรอีกเนาะป้าส้มก็ปลูกไว้แถวนี้แหละ เพราะว่าแถวนี้มีความชื้นเนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ความชื้นขึ้นมาถึงประมาณแถวนี้ จากจุดที่มีน้ำห่างขึ้นไปประมาณเกือบ2 เมตรค่ะ ตามที่ผู้รู้เขาแนะนำไว้ว่าน้ำเขาจะซึมเข้าไปในดินได้ประมาณ2 เท่าของความลึกของน้ำ ตอนนี้ความลึกตรงนี้ก็ประมาณเมตรเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำเขาก็จะไปได้ประมาณ2 เมตร นี่เดี๋ยวป้าส้มจะเอาน้ำมารดเนาะ นี่ไงตะไคร้ค่ะ ปลูกไว้คราวที่แล้วก็เห็นผลอยู่ มีต้นอะไรอีกเนาะ โหระพาที่เอามาปลูกไว้ อุ้ย ต้นนี้ตาย ยังไม่ตายค่ะ ยังเขียวอยู่ นี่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 ยังรอดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมารดไว้ นี่ทำระบบน้ำไว้นี่ น้ำหมดแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมารดไว้ ตัวนี้ยังไม่ตาย
ตั้งน้ำมาแน่
เดี๋ยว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  ต้นอื่นยังไม่เห็น